สวัสดีครับ วันนี้ เอ็นแอลคอฟฟี่ จะมาสอนการใช้งานและการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ของเครื่องบด Anfim SCODY II กัน ขั้นตอนแรกนำโถมาใส่เข้ากับตัวเครื่อง โถที่ได้มาจะเป็นขนาด สอง กิโลกรัม อย่าลืมล็อกน็อตให้แน่นทั้ง สาม ตัวนะ เช็คความสะอาดโถแล้วเติมเมล็ดลงไปได้เลย การเปิดลิงก์ของรุ่นนี้จะสลับกับแบรนด์อื่น ระวังสับสนนะ ก่อนเปิดเครื่องอย่าลืมใส่ถาดรองรับผงกาแฟที่จะหกด้วยล่ะ เสร็จแล้วเราจะยังไม่เปิดเครื่อง แต่จะไปตั้งโหมดการใช้งานแรกกัน โหมดปกติหรือ Single Touch วิธีการเข้าเมนูการตั้งค่าของเครื่องตัวนี้ก็ไม่ยากเลยครับ กดปุ่ม หนึ่ง แก้ว และปุ่ม สอง แก้วค้างไว้ แล้วก็กดเปิดเครื่องได้เลย สวิตช์จะอยู่ทางด้านขวามือ ถ้าหันหน้าเข้าหาเครื่อง จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นแสดงทั้งสองปุ่มแล้วหายไป สังเกตที่หน้าจอจะแสดงข้อความ Please Adjust Illumination แอล ซี ดี แล้วค่อยปล่อยมือ จากนั้นกดที่ปุ่ม หนึ่ง แก้วเพื่อไปยังหน้าต่อไป จนถึงหน้าเมนู User Mode ถ้าเป็นเครื่องที่ซื้อจาก เอ็นแอลคอฟฟี่ ทีม Testing จะตั้งค่าในส่วนนี้มาให้แล้ว แต่หากท่านใดซื้อผ่านออนไลน์ และอยู่ในโหมด Time Lapse ให้กดบวกเพื่อกลับมายังโหมด Single Touch เสร็จแล้วกดปุ่ม สอง แก้ว เพื่อทำการบันทึกการตั้งค่า หน้าจอจะแสดงผล Save Setting ลองใช้งานกันดูครับ ในโหมดนี้แค่เราใส่ด้ามเข้าไป เครื่องก็จะบดกาแฟให้อัตโนมัติ แล้วเราสามารถปล่อยด้ามให้เครื่องทำงานได้เลย แต่ในส่วนการตั้งค่าเวลาและโปรไฟล์ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันอีกที มาถึงโหมดต่อไป Time Lapse กดเข้าเมนูครับ การเข้าเมนูจะเหมือนกันทุกครั้ง คือเริ่มจากปิดเครื่อง กดปุ่ม หนึ่ง แก้ว และปุ่ม สอง แก้วค้างไว้ แล้วเปิดสวิตช์ เข้าเมนูการตั้งค่า เลือกเมนู เข้าเมนูการตั้งค่า เลือกเมนู User Mode กดปุ่มลบให้ลูกศรด้านซ้ายเลื่อนมายังโหมด Time Lapse จากนั้นกดปุ่ม หนึ่ง แก้ว เพื่อไปยังหน้าต่อไปสำหรับการตั้งเวลา ข้อแนะนำใช้แค่ ห้า วินาทีก็พอ หากใครอยากให้นานกว่านี้ก็เพิ่มได้ครับ กดปุ่ม สอง แก้ว เพื่อทำการบันทึกการตั้งค่า หน้าจอจะแสดงผล Save Setting ลองใช้งานกัน ในโหมดนี้ถ้าเราใส่ด้ามเข้าไป เครื่องจะบดให้ตามปกติ แต่ถ้าเราดึงด้ามชงออก เครื่องจะหยุดการบดและมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมกระพริบที่จอแสดงผล แสดงว่าเครื่องยังบดกาแฟไม่เสร็จ ถ้าต้องการบดต่อให้เราดันด้ามกลับเข้าไปอีกครั้ง เครื่องจะบดต่อจากเวลาเดิม บางคนสงสัยกันนะครับว่าเอาด้ามออกจากเครื่องได้นานเท่าไหร่ คำตอบคือการตั้งเวลาก่อนหน้านี้ ที่เราตั้งกันไว้ ห้า วินาที สามารถใช้ได้ทั้งสองโปรไฟล์เลยโหมดนี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน Bottle Dose ในโหมดนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ผมนี่ชอบมากๆเลย กดเข้าเมนูการตั้งค่าครับ เลือกเมนู Bottle Dose กดปุ่ม หนึ่ง แก้ว ให้ข้อความที่แสดงจาก No เปลี่ยนเป็น Yes จากนั้นกดปุ่ม สอง แก้ว เพื่อทำการบันทึกการตั้งค่า หน้าจอจะแสดงผล Save Setting ในโหมดนี้ถ้าเปิดอยู่ ปุ่มกดทางด้านซ้ายมือจะไม่สามารถใช้งานได้ อ่ะ แล้วจะเลือกโปรไฟล์ยังไง ระหว่าง หนึ่งช็อตกับ สองช็อต นี่ครับ เพียงดันด้ามชงหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะบดโปรไฟล์ที่หนึ่ง หรือถ้าอยากบดโปรไฟล์ที่สอง ก็ดันด้ามสองครั้งติดกัน แค่นี้ก็ใช้งานมือเดียวได้สบายๆเลย มาถึงการตั้งค่าระยะเวลาในการบดอยากจะบอกว่าง่ายมาก มาเริ่มกันที่โปรไฟล์แรกกัน กดที่ปุ่ม หนึ่ง แก้วค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จนไฟ แอล อี ดี กระพริบ หน้าจอจะแสดงข้อความ Programming หนึ่ง ครับ แล้วก็เวลาที่ตั้งไว้ ตัวเลขด้านหน้าจะกระพริบ ให้กดบวกหรือลบตามต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม หนึ่ง แก้ว เพื่อไปยังตัวเลขช่องถัดไป กดบวกหรือลบตามต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม หนึ่ง แก้วค้างไว้ จนไฟ แอล อี ดี หยุดกระพริบ เท่านี้ก็เป็นการบันทึกค่าใหม่แล้ว โปรไฟล์ที่สอง กดปุ่ม สอง แก้วค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จนไฟ แอล อี ดี กระพริบ หน้าจอจะแสดงข้อความ Programming ทู ครับ แล้วก็เวลาที่ตั้งไว้ให้กดบวกหรือลบตามต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม สอง แก้ว เพื่อไปยังตัวเลขช่องถัดไป กดบวกหรือลบตามต้องการ จากนั้นกดปุ่ม สอง แก้วค้างไว้ จนไฟ แอล อี ดี หยุดกระพริบแค่นี้ก็บันทึกการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ปุ่มบดกาแฟแมนนวล มีไว้สำหรับเติมปริมาณผงกาแฟเพิ่มจากที่เราตั้งโปรไฟล์ไว้ SCODY ยังมีการนับจำนวนครั้งการบดไว้ให้เราอีกด้วยนะ ว่าต่อวันเราบดกาแฟโปรไฟล์ที่หนึ่งและโปรไฟล์ที่สองไปจำนวนกี่ครั้ง ขั้นตอนก็ไม่ยากเลย กดที่ปุ่มหนึ่งแก้วค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที จนหน้าจอแสดงจำนวนรวมการบดของแก้ว Total One Cup จำนวน เก้าสิบเก้า ให้กดปุ่มบวกและปุ่มลบค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะแสดงข้อความ Please wait resetting และหน้าจอจะกลับสู่หน้าหลัก หากต้องการทราบผลที่รีเซ็ตเมื่อสักครู่ ให้กดปุ่มหนึ่งแก้วค้างไว้ จนหน้าจอแสดงจำนวนรวมการบดอีกครั้ง มาดูวิธีการปรับเบอร์บดกันดีกว่า เป็นเครื่องที่ใช้ง่ายมากเลยครับ หากต้องการให้เนื้อกาแฟหยาบ ให้หมุนตัวปรับตามเข็มนาฬิกา และสังเกตที่ขีดสีแดง จะเลื่อนไปทางตัวเลขที่สูงขึ้น แต่ในทางกลับกัน หากต้องการให้ผงกาแฟละเอียดขึ้น ให้หมุนตัวปรับทวนเข็มนาฬิกา ขีดสีแดง จะเลื่อนไปทางตัวเลขที่น้อยลง บอกแล้วว่าง่ายจริง การแจ้งเตือนให้เปลี่ยนจานบดเนี้ยสำคัญ ค่าเริ่มต้นของเครื่องจะตั้งไว้ที่ สี่แสน ครั้ง ที่ตัวเลขเขาเยอะได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าเฟืองบดของเขาเป็นไทเทเนียมครับ ก็จะมีอายุการใช้งานนานกว่าวัสดุอื่นๆ เราสามารถตั้งให้เครื่องแจ้งเตือนเร็วกว่ากำหนดได้ โดยการกดปุ่มลบ หากจะเปลี่ยนไปยังช่องหลักหน่วย ให้กดปุ่มหนึ่งแก้ว แล้วตั้งค่าได้เลย แต่จะบอกว่าไม่แนะนำให้ตั้งไปมากกว่า สี่แสน ครั้งนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ